สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องดร bacon วันนี้เราอยู่กันใน map Brookhaven นะครับผมวันนี้เราจะไปทะเลกันชิวๆกับเพื่อนผมที่ชื่อว่านาย Wathman นะครับผม
สวัสดีครับ
เอาล่ะงั้นเราจะเอาอะไรกันไปดีอย่างแรก
เอา รถ
อยากเอารถเลมโบกินี่ไปกันไหม
ใช่ เอา
ไปเอารถเลมโบกินี่ไปกัน
ไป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 
เดี๋ยวนายขึ้นรถเลมโบกินี่นะส่วนฉันจะเสกรถเลมโบกินี่ออกมา
โอเคได้เลยเพื่อน
โอเคเดี๋ยวฉันเปลี่ยนสีก่อน นี่นายขึ้นมาเร็วๆนาย Wathman
โอเคขึ้นมาแล้ว
โอเคไปกันเดี๋ยวเร่งความเร็วก่อนนะนาย Wathman
โอเคเร่งไปให้ เอาแค่100ก็พอนะ
ถ้า200มันจะเกินไปไง
ดิฟ
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน
ดิฟไปดิโลอะไร
ไปกันเถอะ นาย Wathman
อุ้ยก่อนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ใช่ตรงหน้าเลยเดี๋ยวจอดรถก่อนจอดรถหาที่จอดกัน นี่เรามาจอดกันอันนี้เราจะมาพักผ่อนริมทะเลที่โรงแรมนะเดี๋ยวจอดรถดีๆก่อนไป
กระโดดไปเลย เอาเรือย้อนไหมเนี่ย
เอาเรือยอชต์สิเรือยอชต์ใหญ่ๆเลยเราขับเยอชต์ไม่ใช่เราขับเรือยอชต์ส่วนตัวไป
นั่นแหละขับเรือย้อนส่วนตัวไปเลย
ขับเรือยอชต์ส่วนตัวเดี๋ยวอยู่ไหนเรือยอชต์อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ไงเรือยอชต์นาย Wathman รีบขึ้นเรือยอ้ชต์เร็ว
อู แล้วลอง เอา อู้ เดี๋ยวขอลงไป ดูความลับแป๊บโอเคไม่มีความลับแล้วเขาเอาออกแล้ว
น่าจะใช่ละมั้งนาย Wathman ไปขับเรือไหมเดี๋ยวฉันจะให้ขับ
ขอบคุณ
โอเคนาย Wathman ขึ้นไปขับเรือเลย
โอเคแป๊บนึงขอกระโดดก่อน
เดี๋ยวฉันปลดล็อกเรือให้แล้วนะนาย Wathman ขึ้นไปขับเลย
โอเค อุ้ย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  เอาความเร็ว
เพิ่มความเร็วให้เยอะๆด้วยนะนาย Wathman
เอาให้สุดเลยแล้วกันเอา55
โอเคเก่งมาก นาย Wathman ทำไมนายเลือกเป็นเมื่อกี้นายเขียนว่า555
นั่นแหละ
มันไม่ได้หรอกความเร็วใน
ไปเล ย
Brookhaven สูงสุดคือ200นะแต่ว่านายไม่มีพรีเมียมด้วยไง
นั่นแหละ
ตอนนี้เฮ้ยนายเราไปเกาะกันยังเนี่ยนายอ้อมๆนายอ้อมๆไปเกาะเลยเร็วๆอ้อมไปหลังเกาะไม่เป็นไร
ช้ามาก เอา ก่อนนี้เหรอ
ใช่เอาเกาะนี้แหละเราจะมาสร้างบ้านกันในเกาะนี้
โอเค โอเค
เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นโรงแรม
ไม่อยู่ตรงนี้
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นโรงแรมนะเดี๋ยวฉันเป็นพนักงานให้
โอเคได้เลยตอนนี้เรือชนเกาะแล้วเกาะน่าจะพังแล้ว
นายเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันลบเรือออกก่อนนะเดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านให้
โอเคไอเดีย มาแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะสร้างเป็นบ้านหลังนี้นะฉันดูก่อนว่าบ้านหลังไหนดีเหมาะเป็น นี่ไงบ้านหลังนี้เหมาะเป็นรีสอร์ทเลยนะเนี่ยเอาบ้านหลังนี้แล้วกัน
อู้ คงจะเหมาะน่าดูอ่ะ
เอาบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะบ้านหลังเนี้ย
3 4 ไปกันเลย
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่ว่าน่ามันเป็นบ้านที่เหมือนอยู่ริมทะเลอะ
ไป
ไปกันเถอะนะ Wathman
ตกประตูนี้เราจะไม่ใช้เนาะ
เดี๋ยวเราจะทำการไปสร้างเป็นไปสร้างล็อบบี้ที่ตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้
เราจะรับคนเข้ามาไหมเนี่ย
เออไม่เอาดีกว่า เราจะเล่นกันสองคนไง โอเค
อ๋อ
นาย Wathman เดี๋ยวฉันจะเสกของมาก่อนนะ
โอเคเสียงมาเลย
โอเค เดี๋ยวนาย Wathman เดี๋ยว
มาปาร์ตี้กันไหมฉันรวยมาก
ไม่เอาไม่เอา ฉันจะเอาเป็นแบบว่าขับเรือ
ฉันจะเอาเงินมาไว้ตรงเนี้ย
เออใช่เรามาปาร์ตี้กันที่โรงแรมนี้กันโรงแรมนี้เขาบอกมีปาร์ตี้ด้วย
ตรง ตู้เซฟเนี่ย
โอเค นาย Wathman
โอเค
นาย Wathman ไปยืนข้างหน้าได้ไหมยืนข้างหน้าฉันเป็น reception สวัสดีครับ
สวัสดี
ไม่ทราบว่าจะมาพักโรงแรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะงั้น
สองท่านครับ
สองท่านใช่ไหมครับ งั้นเชิญด้านนี้เลยนะครับผม ไปเชิญด้านนี้เลย
โอเคครับ
เชิญด้านนี้เลยครับผม นี่ครับนี่ครับผมชั้นสองชั้นสองครับผมนี่ครับผม นี่มีเตียงคู่เลยนะครับผม
ชิมเป็นซีนีบานินี
เฮ้อเดี๋ยว นี่มีคอมพิวเตอร์บริการให้ด้วยนะครับ แต่อย่าไปล้าง Windows นะครับผม
โอเคงั้นขออัปเดตเป็น Windows 11
เอามาเป็น Windows 11 24 H2 อยู่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยว
โอเคครับ
ปิดประตูก่อน
ขอคีย์การ์ดหน่อยครับ
ห้องนี้ไม่ต้องมีคีย์การ์ดก็ได้ครับ แค่ใส่รหัสผ่านตามที่ผมส่งให้ในอีเมลนะครับผม
โอเค 2446
ใช่ใช่ใช่2444 2446 โอเค
มาได้เลยเพื่อน
นี่นาย Wathman เรามานอนกันเถอะโรงแรมรีสอร์ทนี้ดีมากๆเลยอะ
นอน แยกเตียงหรือว่าอะไร
นอนแยกเตียงดีกว่าเนาะ
กด roommate เลยกด
ที่
roommate
นาย Wathman เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ฉันจะทำให้นายนอนเตียงได้ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ตึ๊ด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 
นี่ roommate เลยนะโอเคนาย Wathman ไปนอนเลย
โอเคได้ โคตรสบายเลย
โคตรสบายสิที่นี่มีทีวีด้วยนะ เดี๋ยวฉันเอาทีวีออกมาให้ก่อน
แปง ดูนี่นะ ดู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 
นี่ทีวี นาย Wathman ดูทีวีกัน
สวัสดี โอเคฉันเป็นทหาร
นาย Wathman เอาดีๆ แต่งตัวดีๆสิ
โอเค ก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงข
เดี๋ยวฉันนอนเตียงข้างนี้นะ ข้างที่ฉันกระโดดอยู่เนี่ย
อเป็นอาร์มนูแป๊บ
โอเค นาย Wathman
เดี๋ยว ไป นอนดูทีวี
นาย Wathman นอนดูทีวีเดี๋ยวฉันเปลี่ยนช่องเป็นช่องอะไรดี เอาช่องนี้ไหมช่องนี้มีหนังด้วย
เออใช่เป็นช่องหนังเอาชีวิตรอด
ใช่เดี๋ยวฉันเปิดไฟผิงไว้นะ เดี๋ยวฉันขอไปชมวิวก่อน
เตาผิงเพื่อน
อ๋อเตาผิงเตาผิง ใช่เตาผิง เออเดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกก่อนพอดีว่าฉันจะไปดูวิวที่รีสอร์ทนี้น่ะ
น่าจะสบายน่าดูเลยนะ
โอเคเปิดประตูไว้ดีกว่าโอ้รีสอร์ทนี้วิวดีมากเลยอะ
เดี๋ยวขอฝากเงินเอาไว้ใน รีสอร์ทนี้สักล้านหนึ่งได้ไหมสัก
โอ้ยเยอะเกินไป เก็บไว้ในบัญชี
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอาไว้ เดี๋ยว
เออ นี่ไงเขามีตู้เซฟให้ด้วย เก็บตังค์ไว้ในตู้เซฟเลย
ตู้เซฟอยู่น่ะ
นี่ตู้เซฟเก็บไว้เลย เก็บไว้เลย
อ๋อแต่ตังค์ฉันเยอะเกินไปอะยัดไม่ได้อะขอโทษ
ก็เอายัดเข้าไปในตู้เซฟส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็วางไว้หน้าตู้เซฟ
โอเคนี่ไง
โอเค เรียบร้อยแล้วปิดตู้เซฟไว้
ยังไม่ยังอีกสองตู้
โอเค โอเค
จากนั้นก็มี ATM
ทำไมมีตังค์เยอะขนาดนี้เนี่ย เอา ATM ขนขึ้นมาเลยยอดใช่ไหมเนี่ย
มีทองสองก้อน
นี่นาย Wathman นายจะรวยเกินไปแล้วเนี่ย
ใช่ฉันฝากเอาไว้ล้านหนึ่งก็ต้องอย่างนี้สิ
เออ นายนี่รวยมากๆเลยนาย Wathman โอเคนาย Wathman ฉันจะไป
รวยอยู่แล้ว นี่มันกิกะมากเลยนะ
โอเคนายออกไปกันเถอะ เราจะไปว่ายน้ำกันที่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเขามีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จริงด้วยมีสระว่ายน้ำให้ด้วย
เนี่ย ไปชั้นหนึ่งเขามีสระนี่ไงสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังนี้ ไปนั่งสระว่าย
อู้สระว่ายน้ำหลังนี้
หูกระโดดเลยกระโดดเดี๋ยวฉันปิดประตูก่อนล็อกประตูเลย
โอเคเดี๋ยว
อุ้ยสระว่ายน้ำนี่เอ้ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
ฉันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ฉันใส่เสื้ออาร์มนูบลุยลงไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ฉันมีหูฟัง
ฉันมีชุดทหารอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ฉันมีหูฟังเดี๋ยวฉันต้องเอาหูฟังออกก่อน
ฉันมีชุดทหารอยู่ไม่เป็นไรหรอก
แล้วฉันก็จะต้องใส่ชุดนี้เข้าไปเป็นชุดว่ายน้ำเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำฉันไม่สนแต่ว่าฉันใส่ชุดทหารไปเลยจบๆอาร์มีนูบอาร์มนูบ
นี่ว ฉันว่ายน้ำสบายมากเลยอ่ะ
เนี่ย3 2 1พูดพร้อมกันว่าอาร์มนูบ
3 2 1 อาร์มนู
3 2 1 อาร์มนูบ
วี
จากนั้นก็จมน้ำ
เราว่ายน้ำกันวันนี้เรามา
อุ้ยทำไมพวกเราจมน้ำเนี่ยโอ้
สระว่ายน้ำโรงแรมนี้ดีไหมล่ะ
ดีมากเลย
โรงแรมนี้ชอบมากเลย
ตอนนี้ตัวฉันเหลี่ยมมากเลยตอนเนี้ย
เออ ตัวนายเหลี่ยมมาก โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเปลี่ยนเดี๋ยวขอไปออกกำลังกายก่อนนะ
นี่นาย Wathman ทำไมนายเอาตังมาวางไว้หน้าประตูอย่างเงี้ยเขาบอกให้ไว้ในห้องนะห้ามไว้ข้างนอก
ขอโทษ ปิดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเปิดเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเปิด อันนี้
เข้าไงเนี้ย
เปิดแล้วเนี่ยเข้ามาเข้ามา
โอเค
ปิดประตูก่อน เราจะไปอาบน้ำกัน
เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารออกมาให้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปหยิบอาหารมา วางไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่เป็นไร
ตรงนี้
นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์
ข้างล่างนี้เขามี
บอริโต
ข้างล่างนี้เขาเป็นห้องสำหรับนั่งเล่นด้วย เป็นห้อง
โอเคฉันมีแค่นี้นะบอริโต้1อันแฮมเบอร์เกอร์2อัน
กินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
ฉันขี้เกียจซื้อ
โอ้ขี้เกียจซื้อซีรีเซ็กชั่นเขาขายแพงมากเลยนะแฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่ง2
ฉันมีเยอะมาก
ล้านบาท
นั่นแหละมันคงอร่อยน่าดูอ่ะ
เออ แต่รู้สึกรสชาติมันทำไมมันห่วยแตกจัง
เออรสชาติมันก็ไม่ค่อยห่วยเตกเท่าไหร่นะถ้าเป็นบริโต้เนี่ยอู้กินบริโต้หมดแล้วเนี่ย
เออ ใช่ งั้นเราขึ้นไปนอนกันดีกว่า
แฮมเบอร์เกอร์
ง่วงแล้ว
โอ้ แฮมเบอร์เกอร์อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคกินหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วแหละ เราขึ้นไปนอนกันเถอะ
โอเคไปนอนกัน
ไปนอนกันเดี๋ยวจะขึ้นไปปิดไฟนอน
ขอเล่นคอมหน่อยจะได้เล่น
เออ เล่นคอมตรงนี้เปิดไฟไว้ด้วย
ยังไม่ค่ำเลยเนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสอยู่เลย เปิดไฟหน่อย
เออ
เปิดไฟหน่อย
ฉันง่วงนอนแล้วอ่ะฉันนั่ง
นายนอนไปเลยคนเดียว ปิดทีวีไปเลยจะเล่นคอม
ฉันขับเรือโอ้ยตังค์เยอะ
อู้ทำงาน
จริงๆเลย
อู้ทำงานดีกว่า จะได้ตังค์ทีละล้าน อู้ตังค์โคตรเยอะเลย
เออ นาย Wathman นาย Wathman นายทำงานอะไรเนี่ยทำไมนายได้ตังค์เป็น2 ล้าน3 ล้านเนี่ย
ตังค์ฉันเยอะอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ฉันรวย
โอ้โหตังค์นายเยอะมากเลยนะนาย Wathman
รู้ไหมจะทำงานอะไร
นายทำงานเป็นอะไรอ่ะ
ขายของออนไลน์ ขายละ1 ล้าน แถมมีคุณภาพ
โอ้โหคุณภาพนี้ระดับไหนอะ
โอ้โห ตั้งแต่ปี 2016
ตั้งแต่ปี 2016 ตังค์เยอะเท่านี้ก็ไม่แปลกโอเคโอ้ยนาย Wathman ตอนนี้ฉันง่วงมากเลยอะ
โอ้ปิดคอมดีกว่า
ปวดฉี่ด้วย
ได้ตังค์มาเยอะกว่าเดิมอีกอะ
ปวดฉี่ด้วยอะนาย Wathman ฉี่ก่อนฉี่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 
วางเอาไว้แค่ล้านหนึ่งก็พอแหละ โอเค
ใช้ Wathman ฉันจะอาบน้ำก่อนนะห้ามเข้ามา
โอเค โอเค ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้าเปิดไฟ
ฉันอาบน้ำแล้วฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉัน
นี่ มันนั่งเตาผิว มานั่งเตาผิง ผิงดีกว่า เดี๋ยวเอ้ย มีตุ่นปักเป็ดเข้ามา
อะไรนะมีอดัมตับเป็ดเข้ามาในโรงแรมนี้เหรอ
ใช่ อดัมตับเป็ดเข้ามาแย่งห้องของพวกเราอะทำไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการด้วยพลังแห่งแบรนด์เอง
แบน <laughs> โอเคไม่เป็นไร เพราะฉันก็มีพลังนั้น แต่ว่าฉันขี้เกียจใช้อ่ะ โอ้เสื้อฉันเปียก เดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อน
เอ้ยฉันก็ขี้เกียจแล้วเหมือนกันเพราะว่าฉันหาอดัมตับเป็ดไม่เจอฉันขึ้นไปนอนก่อนฉันง่วง
ช่างเขาเถอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
ฉันปิดไฟก่อนฉันง่วง
เปลี่ยนชุดเป็น
นาย Wathman นายอาบน้ำนาย Wathman นายอาบน้ำใกล้เสร็จยังฉันง่วง
เรียบร้อย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ฉันใส่ชุดเกราะแล้ว
ใครเขาใส่ชุดเกราะนอนกันเหรอนาย Wathman นอนกันเถอะ
ได้ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีเบนดี้มาบุก ฉันก็เลยใส่ชุดทหารเลย
เออ เบนดี้บุกเมืองบูเฮเว่นเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงแล้วโอ๊ยง่วงแล้วโอ๊ยนอนก่อนเอ้ยนาย Wathman นี่มันเช้าแล้วนี่นา
เออ มันยังเช้าอยู่เลยนะ เราจะนอนไปทำไม
เออไม่รู้อ่ะแต่ว่าเขาบอกต้องกลับแต่ว่าเราต้องขับรถกลับแล้วนะเราจะขับรถ
ทำงานต่อ อย่าพึ่งนะ
เรา
อย่าพึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง ขอทำงานอีก
นาย Wathman ทำงานเร็วๆสิ
แฮกเกอร์ตีดแฮกเงิน เอาคนที่รวยที่สุดในโลก เอามาให้หมดเลย เรียบร้อยเสร็จแล้ว
นาย Wathman ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วเรือเขา
โอเค ฉันเอา
จะหนีไปแล้วเดี๋ยวพี่นั่งเรือสำรองไปก่อน
เออ ทำไงดี ทำไงดี โอเค เข้ามาเลย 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 เข้ามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออนาย Wathman เราขับเรือนี้กันไปเถอะ
โอเคขับไปเลย สบาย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 
นาย Wathman เราจอดแลมโบกินี่ไว้ที่นั่นใช่ไหมเว้ยไม่ใช่เทสลาใช่ไหมเทสลา
ใช่ใช่เทสลา
โอ้ยรีบกลับกันเถอะง่วงแล้ว
โอเคไปที่เทสลากันคิด
ก็สำหรับวันนี้เราก็มาพักโรงแรมชิลๆนะ แต่ก็คงจะแปลกไปหน่อย เพราะว่านาย Wathman ใส่ชุดเกราะ
ใช่
ใส่ชุดเกราะอะไรไม่รู้อะ
เจอกันตอนหน้านะครับผม เดี๋ยวเวนดี้อีกสักพักเวนดี้ก็มาบุก
เฮ้ยเบนดี้มาแล้วรีบหนีกันเถอะ
ติดตามกันตอนหน้านะครับ